นี้มาดูส่งงานรถตู้ Daihatsu นะครับ ก็ คันนี้ก็มีการแก้ไขเฟอร์นิเจอร์ ให้สามารถยืดหดได้ จากเดิมที่เป็นตู้ยาวๆก็ตัดออกแล้วก็ทำเป็นตัวยืดหด แล้วก็แก้ไขเรื่องระบบไฟใหม่ทั้งหมด มีของเดิมที่ใช้อย่างเดียวก็คือตัวแบตเตอรี่นะครับ ด้านข้างนี่ก็จะติดตั้งมอนิเตอร์ให้ แล้วก็มีตัวควบคุมแอร์ อยู่ด้านข้าง ครับด้านในของเดิมมีแค่แบตเตอรี่อย่างเดียว แล้วก็มีอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆที่เป็นอินเวอร์เตอร์กับตัว ปรับไฟ 12 โวลต์เท่านั้นเองที่เป็นของเดิม ตัวนี้ก็เป็นของใหม่ที่เราทำให้นะครับ เป็นระบบเบรกเกอร์ ATS ก็ให้ครบหมด ระบบ ชาร์จไฟบ้าน ชาร์จรถยนต์ตัวนี้นะครับ ตัวควบคุมไฟ ตัวควบคุมอุณหภูมิภายในครับ ครับ ก็จะเป็นงานแบบนี้ มีพัดลมระบายอากาศ 2 ตัวนะครับ หัวกับท้าย เพื่อระบายอากาศภายในตู้หน่อย แล้วก็ที่สำคัญก็คือลูกค้าบอกว่า ต้องยกออกได้ เพราะฉะนั้นทุกตัวก็จะมีสายที่สามารถแยกออกมาครับ แม้กระทั่งกับตัวแบตเตอรี่ ตัวนี้ก็สามารถถอดปลั๊กออกได้หมดครับ สามารถยกตู้ลงจากรถได้ครับ ตัวนี้เวลายกก็ถอดปลั๊กออกทั้งหมดครับ ทุกอย่างจะมีปลั๊กหมด ครับ ส่วนฝาบนนี่ก็จะลงมาเป็นตู้ เป็นตัวเตียงเต็มๆนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ บนนี่ก็จะปิดลงมา แล้วก็กลายเป็นเตียงเป็นที่นอน ซึ่งลูกค้าต้องการให้นั่งได้ แล้วก็เวลาจะนอนก็ยืดออกมานะครับ ก็ เนี่ยนะฮะคนเดียว ก็ใช้วิธีการยืดแบบนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งเหมือนกัน ครับ พอยืดออกมาก็จะได้พื้นที่เต็มๆแบบนี้เลยครับ พอไม่ใช้ก็เก็บ เดี๋ยวไปดูด้านหลังนะครับ แบบนี้ครับ ลิ้นชักเดิมนี่ก็ของเดิมเป็นกุญแจนะครับ ก็เปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่เพราะว่าลูกค้าบอกไม่สะดวกก็เปลี่ยนเป็นปุ่มกดล็อกครับ เพราะไม่งั้นก็ต้องมานั่งหากุญแจนะครับ ส่วนด้านบนก็เป็น แอร์ DC อันนี้ครับเป็น แอร์ DC 24 โวลต์นะครับ อันนี้ด้านหลังเนาะ แล้วก็ เป็นต่อท่อลงมาด้านล่าง คันนี้เจาะรูนิดนึงครับประมาณ 5 เซน เพื่อที่จะเอาสายลงด้านล่างนะครับ คอมเพรสเซอร์อยู่ด้านล่าง อันนี้ลักษณะของตัวแอร์ที่อยู่ด้านหน้านะครับ ก็ทำฐานให้ test แล้วครับ เย็นได้ดีเลยครับ เพราะว่าด้วยความที่เป็นรถตู้เล็กด้วยพื้นที่น้อย ขนาด แอร์จึงใช้จึงเหมาะสมมากครับ แป๊บเดียวก็สามารถทำความเย็นได้แล้วครับ นี่ครับ แล้วก็มอนิเตอร์อยู่ด้านข้าง ก็จริงๆแล้วมีรีโมทให้ใช้อีกตัวหนึ่งก็สามารถกดจากรีโมทได้ครับ ครับ สนใจติดต่อที่ร้าน mo shop ได้นะครับ งานระบบไฟระบบแอร์แล้วก็งานเฟอร์นิเจอร์นะครับทำที่นี่จบครบที่เดียวครับ ขอบคุณมากครับ